สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับแอดมินก็ลืมไปเลยนะครับสำหรับคู่ของเจ้าซุปเปอร์เล็กกับทางด้านเจ้าทาเครุที่จะชกกันในศึก ONE หนึ่งหกห้า ซึ่งจะตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่จะถึงนี้ครับ ซึ่งไฟต์นี้เองครับไม่ได้มีถ่ายทอดสดผ่านช่อง เจ็ด เอช ดี หรือว่า YouTube แต่อย่างใดนะครับแต่เราต้องเข้าไปซื้อบัตรเพื่อรับเข้าชมออนไลน์ครับซึ่งเป็นการเข้าชมแบบระบบ พี พี วี ครับซึ่งแอดมินก็เชื่อนะครับว่าราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทคุ้มสุดๆครับสำหรับการดูศึก ONE หนึ่งหกห้า ครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการสนับสนุนมวยไทยของเราไปด้วยกันครับอ่ะแต่ว่าเรื่องเงินเองครับแอดมินก็เชื่อว่าหลายคนไม่มีปัญหาแน่นอนครับสำหรับราคา เก้าสิบเก้า บาทเป็นราคาพิเศษครับแต่ที่มันน่าหนักใจนั้นก็คือการเข้าซื้อทำอย่างไรครับเดี๋ยววันนี้แอดมินจะพาไปดูวิธีครับซึ่งวันนี้เองครับแอดมินก็ได้นำวิธีและก็ขั้นตอนจาก onechampionship ครับที่มีล่ามแฟรงค์ครับเป็นผู้อธิบายครับอย่างละเอียดในการเข้าซื้อโดยง่ายครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับมาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งครับขั้นตอนแรกเลยก็คือการล็อกอินเข้าไป watch dot one f c dot com ครับเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลยครับก็จะเข้ามาอีกหน้าหนึ่งครับเนี่ยครับเราก็เลือกรายการเป็น เก้าสิบเก้า บาทในคำสั่งซื้อในศึก ONE หนึ่งหกห้า ซุปเปอร์เล็กเจอกับทาเครุครับเห็นไหมครับมันจะเขียนว่า ONE หนึ่งหกห้า buy เก้าสิบเก้า บาทสีน้ำเงินครับตรงนี้ครับเราก็กดเข้าไปแล้วก็หลังจากนั้นครับก็จะให้เราล็อกอินเข้าครับเราสะดวกแบบไหนก็ล็อกอินแบบนั้นเลยครับอาจจะเป็น Google อ่า Apple Apple ไอ ดี ครับเราอาจจะสแกนหน้าก็ได้บางคนสะดวกแบบนี้หรือไม่ก็เข้า Google หรือไม่ก็ใช้แบบระบบ Facebook ครับกดล็อกอินเข้าไปครับหลังจากนั้นครับเขาก็จะให้เรากรอกรายละเอียดครับเห็นไหมครับกรอกรายละเอียดต่างๆเลยกรอกรายละเอียดตามที่เราเป็นของของเรานะครับกรอกรายละเอียดข้อมูลของเราแล้วก็กดสีเหลืองข้างล่างครับหลังจากนั้นเองครับเขาเราก็ตรวจสอบคำสั่งซื้อครับเก้าสิบเก้า บาทไทยบาทจริงไหมโอเคถ้าเกิดว่าจริงเราก็กดเข้าไปครับหลังจากนั้นครับก็เลือกวิธีชำระเงินครับอาจจะตัดเงินผ่านบัตรเครดิตก็ได้ครับหรือไม่ก็บัตรเดบิตที่ใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ถ้าใครมีนะครับอาจจะเป็น GPay PayPal หรือ Alipay ก็ตามสะดวกเลยครับเหมือนที่ล่ามแฟรงค์บอกนะครับตามรูปภาพนี้เลยครับหลังจากนั้นเองครับเราก็จะชำระเงินเรียบร้อยครับจะได้รับการยืนยันจากระบบครับและหลังจากนั้นครับวันที่ ยี่สิบแปด คือวันอาทิตย์เองครับก่อนเวลาบ่ายสามโมงครับเราก็ล็อกอินเข้ามาที่ watch dot one f c dot com อีกเช่นเคยครับงั้นก็และหลังจากนั้นครับก็ได้รับชมมวยมันๆระดับโลกเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับง่ายไหมครับสำหรับวิธีการเข้าชมครับอันนี้มันก็ใกล้วันเข้ามาแล้วครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ซื้อไว้ก่อนก็ได้ครับเก้าสิบเก้า บาทถือว่าเป็นการสนับสนุนมวยไทยของเราครับดูรับชมไปพร้อมๆกันครับน่าจะสนุกน่าดูครับสำหรับคู่ของซุปเปอร์เล็กกับทางด้านเจ้าทาเครุครับถือว่ากลบ ONE ลุมพินีครับ onelumpinee อาทิตย์นี้แอดมินรู้สึกว่าเงียบไปหน่อยครับ จริงๆก็ไม่ได้เงียบหรอกครับ แต่กระแสมันไปอยู่ที่ซุปเปอร์เล็กมากกว่าครับ แต่ซึ่ง onelumpinee ครับ ในวันศุกร์นี้ในวันนี้แอดมินก็รอชมเหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ว่าไม่รอชม เพียงแต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงเท่านั้นเองครับ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจเชียร์ให้กับเจ้าซุปเปอร์เล็กครับนำเข็มขัดกลับมาที่ประเทศไทยของเราครับ โชว์ความเป็นศิลปะมวยไทยให้เต็มที่ครับสำหรับซุปเปอร์เล็ก ผลดีต่างๆ จะเกิดขึ้นกับตัวเองครับ อายุอานาก็ยังน้อยครับ ไปได้อีกไกลครับสำหรับนักมวยคนนี้อาจจะเป็นคนที่เชิดชูมวยไทยคนต่อไปจากบัวขาวด้วยครับ เพราะว่าเรื่องของอาวุธครบเรื่องของเขานั้นทำให้ทั่วโลกตะลึงแน่นอนครับสำหรับฝีมือของเจ้าซุปเปอร์เล็กครับ เอาล่ะครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ รอดู onelumpinee ดีกว่าครับสำหรับอาทิตย์นี้วันศุกร์นี้ใกล้จะเข้ามาครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ